ครับสวัสดีผู้ชมครับ สวัสดีพี่น้องชาวเพจชาว YouTube นะครับ ครับ วันนี้พามาชม ทีมงานเสียวีรชัยครับ พอดีซุปเปอร์ยาวย้ายรถเข้าพื้นที่อำเภอ สว่างแดนดินครับขุดสะสมทบนะครับ เสียวีรชัยนี่ก็ บอกว่าทำงานอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมก็เลยมาดู พามาชมทีมสิบล้อครับ งานทอยครับปากบอ วิ่งตรงนี้ไปลงตรงนั้นครับ อืมใกล้ๆเลยครับ ถอยเทถอยเทเลย มาชม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ครับ อ่ะ ส่งมุกี้ไงเถอะวะ ลอกนาครับโอ้ดินไหม ไงกุ๊บเลยพี่น้องดินสิ ไม่ต้องห่วงเลย สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ครับ ขีดหกนะครับผม อ่ะเมื่อกี้คือส่งไงเถอะพี่น้อง ไงครับ อือหือ มาสิไทยพี่น้องมึงเสียบๆสิบ่เสียบซะแล้วเนี่ยสิแง้ซะแล้ว อืม แง้แน่นอนเลยแบบนี้ ต้องหามุมใหม่ครับมุมใหม่ อืม ไงกุ๊บครับดูนี่ เอ๊ะเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันเหมือนใหญ่ๆเนาะ ใส่ที่ไรจักจักเนี่ย
ก็เก้าตักสิบตักแน่สิบตักเนี่ย
โอ้ อันนี้มุงกี้คิ้วหนึ่งเนาะ
แม่น
เอาของโค้มาสู้ออกมาใส่ อืม เอาเอาจวดครับเสีย อันนี้เป็น น้องครับของเสียวีระนะครับ แกบอกว่าดินแข็งมากครับ เจอดิน ดินแบบมันเป็นดินแบบ แห้งๆนะครับผมแห้งๆแข็งๆครับ ขับเองนะครับ โอ้ กี่หนึ่งคิวครับ โอ้เถ้าแก่ขับเองตัวนี้ พี่น้อง บางทีเราก็จะไป อ่าผมเห็นเถ้าแก่หลายๆคนนะครับผม ก็ขับเป็นนะครับขับรถแมคโครเป็นนะครับมีอยู่หลายคนนะครับ บางทีขับเก่งมากนะครับขับฝีมือนะครับขับฝีมือด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปอาศัยแต่ ลูกน้องนะครับบางทีเขาก็ ไม่ได้มาตามที่เป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ อืม ก็เลยเถ้าแก่บางคนเนี่ยก็เลย พยายามหัดฝึกตัวเองนะครับให้ขับเป็นให้ขับได้นะครับให้ฝีมือนะครับ ให้พอทำงานได้ทำงานแทนได้นะครับหรือว่าบางบางเถ้าแก่บางคนก็ ซื้อรถมาแล้วก็ขับเองเลยนะครับขับเองแล้วก็ ย้ายเองทำอะไรเองรับงานเองหมดเลยครับผม ก็คือขับเองหมดเลยนะครับ ผมว่าสมัยต่อไปนะครับสมัยต่อไปในอีก อีกไม่นานนี้แหละนะครับ เพราะว่ารถมันมันเยอะแล้วครับรถมันเยอะแล้วทีนี้ อ่าการที่จะเป็นธุรกิจที่รับจ้างแบบ อ่า แบบเป็นหลายๆคันอย่างนี้ครับเถ้าแก่ที่มีรถหลายๆคันแบบนี้ผมว่ามัน มันมันจะ มันจะไปไม่รอดแล้วครับ อืมเพราะว่าค่าน้ำมันก็สูงขึ้นอะไร ค่าจ้างค่าจ้างรถแมคโครนี่ไม่ใช่ว่ามันจะได้แพงเหมือนแต่ก่อนนะครับทุกวันนี้ถูกลงถูกลงเรื่อยๆนะครับ ถูกลงเรื่อยๆแล้วทีนี้ การที่จะจ้างคนขับนะครับในอันนี้อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงตอนนี้นะครับอันนี้ทุกวันนี้ยังจ้างจ้างกันได้นะครับ แต่อีกข้างหน้านะครับอีกต่อไปข้างหน้าเนี่ยผมว่า อ่าการจ้างคนเนี่ย จ้างคนขับเนี่ยครับมัน มันจะไม่ไหวแล้วครับอืมมันจะเป็นคล้ายๆกับเถ้าแก่ขับเองเหมือนกับรถไถครับ เหมือนกับรถไถ เออ เหมือนกับรถไถไปนะครับแต่ก่อนนี่รถไถนี่โอ้ย มีรถไถฟอร์ดคันเดียวนี่หากินอ้อม บ้านอ้อมประเทศนี่พี่น้องตะกี้เนาะพูดถึงเรื่องเมื่อก่อนนี่ครับเมื่อ สิบยี่สิบสามสิบปีก่อนครับ เมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับ มีรถไถฟอร์ดเท่ากับมีรถแมคโครทุกวันนี้ครับ อ่าหากินปราบให้ปราบหน้านี่บ่ธรรมดาพี่น้องได้เงิน หลายครับ ทุกวันนี้ครับ รถไถเป็นไงครับรถไถ ทีนี้ไม่ได้จ้างคนขับแล้วครับเมื่อก่อนนี่รถไถนี่ได้จ้างคนขับนะครับทุกวันนี้รถไถไม่ได้จ้างคนขับแล้วนะครับ ไม่ได้จ้างคนขับทำงานแล้วครับมันมีแต่งานพอได้ทำตัวเองนะครับก็เลย ทีนี้ก็เลยเอาตัวเองขับนะครับ เถ้าแก่มักจะขับเองนะครับทุกวันนี้รถไถนะครับ ไถไฮ่ไถนามันพอสิได้จ้างสิแหละครับ ผมว่ารถแมคโครนี่ก็เหมือนกันครับรถแมคโครนี่ก็เหมือนกัน ในอีก ไม่นานหรอกครับอีกสัก ผมว่าไม่ถึงสิบปีครับประมาณสิบปีข้างหน้านี่ อืม รถแมคโครเจ้าที่มีหลายๆตัวนะครับน่าจะ น่าจะ ไม่เหลือแล้วครับเหลือไว้คันเดียวนะครับ คนละคันสองคันไปนะครับ อ่า มันยุคสมัยมัน ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับทุกวันนี้ อันนี้ก็เถ้าแก่ขับเองครับนี่ sumitomo SH หนึ่งสองศูนย์ F ครับ บุงกีหนึ่งคิวครับเอาบุงกีหนึ่งคิวมาใส่นะครับ จัดงาน ตักดินใส่สิบล้อครับผม แกบอกว่าขับอ่าแกบอกว่ามันมันตักยากครับมันมันเป็นดินแห้งเนาะ นี่ครับดินแห้งครับ อยากได้ดอกพี่น้องบุงกีคิวหนึ่ง คิวหนึ่งหรือ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสองคิวครับเอาไว้ใส่บักสายฝนเฮ้านะครับสายไล่เฮ้า แกบอกว่าเอาบุงกีของโคมาสุมาใส่นะครับ นี่ พอดีเลยครับบุงกีลูกลูกประมาณนี้พอดีนะ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ถามว่ารถหนักขึ้นไหมนะครับมันก็หนักขึ้นไม่เยอะหรอกครับหนักขึ้นนิดเดียวนะครับ หนักขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับยกยกได้สบายครับโดยเฉพาะแคทเนี่ย ยกได้สบาย วนเลยนะครับ โอ้ดินไหมพี่น้อง ไงครับ ใส่เข้าไปกี่ตักครับ บึ้ม เอ้ยไงกรุ๊บเลย มันรถบ่มีแอร์นี่ขอโทษเลย <laughs> เจอดินจังสิ โอ้ ลอกบางแล้วก็ดินมันแห้งครับ นี่ครับ SH หนึ่งสองศูนย์ ก็น่าจะขับเองมานานแล้วล่ะครับ ดูจากการขับแกก็ขับฝีมือครับครับ ดีเลยครับ ลอกนาก็สวยครับ เถ้าแก่นะครับ โอ้ ครบสิบนาทีแล้วพี่น้องสิบเอ็ดนาทีแล้ว อ่ะขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามชมกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ